เป็นหมู่บ้านเรือกระด้ง
ไม่รู้นะ ค่ะ
ที่ฮอตฮิตมากตอนนี้กิจกรรมก็คือเราจะนั่งเรือกระด้ง
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งเรือนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรือไม้ไม่ได้มีเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
ก็จะมีคนพายให้
อืม
อืม
ก็พาเราล่องออกไปในอ่าวเล็กๆในคลองเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ชมธรรมชาติแล้วก็จะมีช่วงไฮไลท์ด้วยในระหว่างตรงกลางก็จะมีการแสดงโชว์
ว้าย
โชว์พิเศษ
เรือ
อ่า
หมุนเรือ
อ่าอ่า
แบบท่าพิเศษพิเศษเนี้ยเหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะส่งตั้มกับโดมาโชว์ด้วย
เราต้องขึ้นไปโชว์ด้วยนะวันนี้
ใช่
ฮะ
ไม่ของโดมโดมเขาโชว์ที่สุรินทร์ไงที่เขา
รู้ยัง ไม่ใช่โชว์ปาง
โชว์เก่ง
อ๋อ
ช้างค่ะอันนั้นค่ะ
เอามาดูว่าเดี๋ยวเป็นยังไงอ่ะเราเดี๋ยวเราแบ่งเรือกันเนาะคนละสอง
เออ ก่อน
แบ่งตามชุดไหม
แบ่งตามชุด
ลำละสองคน
ชุดคืออะไร
นี่ไง
นี่ไงคุณแม่กับคุณแม่ก็
แมทชุดกันขนาดนี้
อ๋อนี่เหรอเหมือนโครงการท่องเที่ยวชีวิตสดใสว่าอิสระอย่างเงี้ยเสียงมันยุ่งเที่ยวอย่างเงี้
หู
อ้าวแปะแปะ
ย
เอาเอาอุ้ยตั้มตั้ม
ต้องระวังตกระวังนะ
มันไม่เป็นตาหนู
หนูหลบไปทางนู้น
ไปทางนี้
เดี๋ยวมันจะคว่ำไปทางนั้นอะ
ไม่ความหลอกลงมาเถอะมากักกักกักกึก
มันเอียงอะ
ไม่มันเอียงฝั่งนู้นเลยอะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ไป นี่ไงบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ค่ะ
อากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็น
ครับสบาย
มันหนาว
มาก
มากเย็นจนแม่คะนิ้งจะขึ้นอยู่แล้วครับ
อ่ะ มันจะหนาวเนาะนี่สักพักน่าจะหนาวอ่ะ
ไม่จริงๆอ่ะ แต่ละช่วงเวลามันไม่เหมือนกันแต่ถ้ามาช่วงเย็นอ่ะก็จะบรรยากาศดี
อ่า
เก๋เนาะนี่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาให้ให้ให้เธอพายเนี่ยเธอจะพายกันได้ไหมตาม
ไม่มีทางอ่ะเพราะว่า
โดม
เขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นเรือกระด้งที่แบบว่าต้องใช้ความเชี่ยวชาญและความชำนาญในการพายเป็นอย่างมาก
เอาเดี๋ยวเขาเขาเตรียมตัวมาเขามีความรู้เนาะ
ไม่รู้ไหมว่าเรือแบบเนี้ยเขาก็เป็นเรือประมงนะไว้ออกหาพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อ่
ของทะเล
ใช่อื
า
ม
เออจริงๆมันก็มีมานานแล้ว
เนาะแล้วแต่ว่าหมู่บ้านนี้ก็เริ่มเอามาแบบว่าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวต้อนรับนะจริงๆก็ชาวประมงเขาก็ใช้เรือนี้นะส่วนใหญ่นะอืมแต่ว่านี่คือหมู่บ้านนี่เนาะ
อืม ก็มีความเก๋ตรงที่ว่าแทนที่จะเอาเรือจอดนิ่งไว้เฉยๆกลับมาเอาเป็น
เก๋มาก
กิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มามาเที่ยวมาร่วมสนุกกัน
สนุกกัน ใช่
และมีเรือที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเอ๊ะ
ทีเดียว
จริงๆมันก็เป็นเหมือนแบบ feel ว่าเราได้มาเที่ยวแล้วก็ชมชีวิตประจำวันของเขาด้วยเนาะ
เนาะเนาะ
วิถี
อืม
เนาะ
ชีวิตของชาวบ้าน
และนี่นะก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศเวียดนาม
ค่ะ
ที่เมืองฮอยอัน
นะ
อ่า
จริงๆเมืองฮอยอันก็ถือว่าเป็นเมืองมรดกโลก
ที่สำคัญแล้วก็เป็นเมืองเมื่อก่อนนี่เขาเป็นเมืองท่าเรือ
อืม
เออเขาเมืองขนส่งสินค้าค้าขายต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่ามีการตื้นเขินของร่องน้ำไง
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะมีการชู และ
รอชมโชว์กันเลยว่าจะเป็นยังไง
นะคะ
แนบสนิทอยากแนบสนิทมากคืออยากได้ร่มไอ้เนี้ยร่มตลาดนัดนะครับ
เป็นยังไงอ่ะ
เพราะมันคนเดียวก็เต็มใบแล้วตอนเนี้ย ผมนั่งหนีบเข้ามาอยู่ให้อยู่ในอันเดียวกันตอนเนี้ย
ฉันปกล่มให้เธออยู่เธอก็ต้องนิดนึ
เออ
ง
เออ
อ่ะนะเดี๋ยวเรา จะไปดูโชว์
อ่า
เรานั่งเรือมาสักพักหนึ่งละ
ครับ
ก็จะเป็นโชว์แบบว่าการแสดงแบบหมุนพายเรือแบบให้มันแกว่งแกว่งเป็นเร็วๆอ่ะ
เร็วๆอย่างเงี้ยเหรอครับอุ้ย
ให้กระด้งหมุน
เออเดี๋ยวจะดูนะเออเขาเก่งจริงๆ
ครับ
เราจะมีโชว์พิเศษอีกนะหลังจากโชว์หน้าแล้วนะ
แล้วมีโชว์อะไรอีกบ้างครับ
ใช่โชว์ตกน้ำดีไหมดีไหม
เป็นแม่จะเป็นคนโชว์เลยใช่ไหมครับ
ไม่แต่แต่เขาเก่งเนาะเขาพายเรือนี่ไกลนะ
ไกลมาก
ครับ
ไม่มีเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น
จริงเก่งมากครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ชมมาชม ไป ไปมา เอ้ย
ลูกชายก่อน
เลิศลูกใครก็ไม่รู้เลิศ
เก่งมาก
เก่งฟ้าประทานเลิศยิ้มสิลูกยิ้มด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานเออเลิศเลิศเลิศลูกแม่เก่งที่สุด
เก่งมาก
เก่งมากเลิศอ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องตั้มหน่อยค่ะ
เย้
Miracle The Miracle ชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกันกับเส้นทางมหัศจรรย์